ยกอก
จังหวัดนครปฐม จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์โดยรอบหอประชุมพุทธมณฑล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568
เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา นางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานในพิธีนำข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภาคประชาชน และจิตอาสา 904 ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาพื้นที่โดยรอบหอประชุม ด้วยความสามัคคีและจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กิจกรรมครั้งนี้ยังสอดคล้องกับโครงการสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งจัดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคม 2568 ณ บริเวณเดียวกัน โดยโครงการนี้มีจุดเริ่มต้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงตั้งทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาและเข้าถึงแก่นแท้แห่งพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง คงอยู่คู่สังคมไทย กิจกรรมครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาภูมิทัศน์ แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมใจสืบสานพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง
ใครมีแมสก็เอาที่หมอนะครับ
หัวหน้าเขาอยู่ไหนวะ
อันนี้